ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มื้อนี้ย่าสิมาไลฟ์สดจ้ะฝนตกย่าก็เลยอั่นมาไลฟ์สดเทิงเรือนเนาะค่ะ เพราะว่าฝนตก มาจากทำบุญจากวัดก็มาปล่อยแนวทางเลขฮานอยกับ อันนี้เลขลาวออกบ่น้อมื้อนี้ก็ได้ย่าก็สิมาปล่อยแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกคนที่ว่าได้ติดตามมื้อนี้ย่าก็จุดธูปได้เนาะย่าก็บ่เคยจุดธูปดอกแต่ว่ามันเป็นมื้อคืนเนาะมื้อวานนี้ตอนแลงย่าเวียนเทียน แล้วก็ที่ศาลขององค์ปู่ธนามูลกับย่านาคีเนาะย่าก็จุดจุดได้คือแนวทางมื้อนี้จิตของย่าย่าว่าสิปล่อยโตเดียวแขนแขนคือสามโตนะชอบค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ติดตามเบิงเอาเดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิงค่ะจ้ามื้อนี้ย่าก็ซูมให้เบิงเพราะว่าย่าจุดธูปได้เลขฮานอยมือมื้อนี้เนาะค่ะย่าจุดธูปได้คือบ่ค่อยชัดเนาะค่ะสามเจ็ดศูนย์เนาะค่ะย่าก็เลยตัดให้ตัดให้หกประตูย่าตัดให้สามเจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วก็สามศูนย์ด้วยจ้ะอันนี้คือตัวเด่นตัวเด็ดย่าฟันธงเลยว่ามื้อนี้ต้องเข้าแน่นอนจ้ะย่าก็ขอภาวนาให้มันเข้าสามเจ็ดศูนย์ตัวตัดตัวอันนี้ก็คือสามเจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วก็สามศูนย์เนาะจ้ะตัวนี้คือตัวรองตัวกันที่ย่าเขียนไว้ในช่องของข้างบนนี่ก็คือตัวกันมันก็ตัวเดียวกันนะคะแต่ว่าตัวกลับจ้ะไปแล้วก็กลับถ้าไม่กลับแล้วตับแตกเพิ่นว่าก็คือเจ็ดสามศูนย์เจ็ดศูนย์หกหกสี่เนาะค่ะตัวนี้ก็คือตัวเด่นคู่กันกับของยาที่ว่าสามเจ็ดศูนย์ยาเด่นให้สองคุมสองขานมันก็ตัวเดียวกันนะคะศูนย์สามเจ็ดเนาะค่ะแต่ตัวรองตัวกันก็คือหกศูนย์สี่เนาะค่ะอันนี้ไปทางหน่อยทางลาวด้วยจ้ะไปได้ไปทางเวียดนามไปทางประเทศลาวได้เลยค่ะก็ขอให้โชคให้หมานถึงหน้าถึงตากันเด้อจ้ะก็ขอขอบพระคุณที่ลูกหลานที่โอนปัจตุปัจจัยมาร่วมสิไปถวายต้นเทียนของปู่เพชรอยู่วัดดอนป่ากล้วยอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีภายในวันที่ วันเสาร์สิฮอดบ่ฮู้ว่าวันที่หยังย่าก็บ่ทันได้เบิ่งเนาะค่ะ ย่าก็ขอขอบพระคุณที่โอนมาคนละร้อยสองร้อยเนาะค่ะ ที่โอนมาให้ย่าก็รวบรวมเสบียงบุญสิได้ไปถวายปู่เพราะว่าวัดทางนั้นก็กันดารเอาให้เมื่อเช้าก็ย่าก็ไปวัดบ้านเจ้าของจ้ะก็ไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่ค่ะ เอาย่าก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ถือว่าให้โชคให้หมานเฮงเฮงปังปังจ้ะสวัสดีจ้า